สวัสดีจ้าพี่น้อง มาจ้า มาลุ้นลาวสตาร์เนาะจ้ะเนาะ มื้อใดง่ายก็ได้อัดคลิปตอนหวยออกยามมื้อคืน ก็ปล่อยยามมื้อเช้าแต่เช้าเด้อจ้ะเด้อ มื้อใดยาก มื้อนี้ก็ 10 โมง 11 โมงอีกแล้วล่ะพี่น้อง มื้อนี้แม่มิลายากเนาะจ้ะเนาะ ยากก็ลงให้พี่น้องคือเก่า ของวันที่ 3 จ้ะ เพิ่นออก 398 บน ล่าง 76 ว่าซั่น 98 บน ตัวเน้นของแม่มิลาเด้อจ้ะเด้อ ตรงนี้ ตรงนี้เนาะจ้ะเนาะ เข้าบน แต่ว่าเลข 3 ของแม่มิลาบ่มี ล่างเพิ่น 76 ว่าซั่น บ่มี อันนี้มันกลับกันอยู่ที่แม่มิลาเว้าเด้อจ้ะเด้อ ตรงนี้มันกลับกันอยู่ 89 เลยเอามาวางไว้ตรงนี้ วิ่งรูดบนล่างที่ 8 กับ 9 ว่าซั่น วิ่งรูดบนล่าง 9 กับ 8 ก็เข้า 98 เนาะจ้ะเนาะ เข้าเต็มๆ ตรงนี้ได้กินขนมเต็มๆ แล้วจ้ะ ล่าง 76 บ่เข้า เฮามาลุ้นต่อของวันที่ 4 เนาะจ้ะเนาะ สายจ้ะพี่น้อง ถ้ามื้อใดง่าย เลขออกบ่าย 3 เนาะ 2 ทุ่ม ก็ได้เฮ็ดคลิปไว้ปล่อยยามมื้อเช้าจั่งซี้นะพี่น้อง มื้อใดเห็นคลิปแม่มิลาแต่เช้าเนาะ มื้อใดยาก มื้อนี้ก็ 10 โมงกว่า สิ 11 โมงเด้อจ้ะเด้อ สูตรคำนวณบนของวันที่ 4 ลาวสตาร์จ้ะ เพิ่นออกบ่าย 3 45 นาที หลัก 10 หลักหน่วย หลัก 10 ได้ 7 ได้ 3 ได้ 4 ว่าซั่น หลักหน่วยได้ 5 6 7 จับคู่จ้ะ 75 76 คือเอาแต่ตัวเก่าแท้แบบว่า มันชนอยู่แบบนี้แล้วจ้ะเด้อ นี่ 36 37 หรือจะเอา 46 พี่น้อง เอา 36 37 เนาะ 36 37 วิ่งรูดจ้ะ วิ่งรูดบนล่าง วิ่งรูดบนล่าง อยู่ที่ 7 อันนี้ 100 เปอร์เซ็นต์เนาะจ้ะเนาะ ทางสิมา 100 เปอร์เซ็นต์ เพราะว่าถ้าเป็นฮานอยจะ 100 เปอร์เซ็นต์นะจ๊ะเด้อ สูตรคำนวณล่างหลัก 10 ชนนะจ๊ะเด้อ หลัก 10 ชนพี่น้องเฮ็ดได้ตัวเดียวกันนะจ๊ะ สำหรับพี่น้องมีสูตรเป็นของตัวเอง เฮ็ดได้ตัวเดียวกัน หลัก 10 หลักหน่วย หลัก 10 ได้ 7 ได้ 3 หลักหน่วยได้ 0 ได้ 1 ได้ 2 จับคู่จ้ะ จับคู่ได้หกคู่เนาะพี่น้องเนาะ 70 71 แม่มิลาจับไว้สี่คู่ 30 32 30 32 อันไหนจะมาพี่น้องว่า วิ่งรูดที่ 7 เอา 7 กับหยังเนาะบาดนี้พี่น้อง วิ่งรูดที่ 7 7 หลัก 10 7 หลักหน่วย 7 หลัก 10 เอา 3 เนาะจ้ะเนาะ นี่ 3 อยู่นี่ 3 อยู่นี่ มันจะมาบ่ 73 จะมาบ่ แต่ก็งามเด้เนาะ 73 งามอยู่ แต่ว่าเฮ็ดออกมามันได้อยู่หลักเดียวกันนะจ๊ะ วิ่งรูดบนล่างที่ 7 กับ 3 จ้ะ ลุ้นเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะ บ่มักเฮาก็ผ่านล่ะจ้ะพี่น้อง แม่มิลาก็ซื้อบ่เป็นดอก ลาวสตาร์ก็ซื้อบ่เป็น ลาวพัฒนาก็ซื้อบ่เป็น ฮานอยก็ซื้อบ่เป็น ซื้อบ่เป็นจักอย่างพี่น้อง เลขจุดธูปแม่มิลาก็เข้าดีดี บัดนี้ของลาวพัฒนาแม่มิลาจะจุดธูปให้เด้อจ้ะเด้อ จุดธูปมันจะเข้าลาวพัฒนาดีเนาะจ้ะ เพราะว่าบ้านแม่มิลาจะเป็นโต๊ะกับข้าวแม่ โต๊ะอาหารแม่จ้ะพี่น้อง แม่มิลาจะเว้าให้ฟัง เป็นโต๊ะอาหารซื้อมาตั้งแต่ พ.ศ. 2546 2546 ก็สิได้ 20 ปีเนาะพี่น้องเนาะ 20 กว่าปีแม่นบ่ มันตกน้ำมันเด้อจ้ะเด้อ โต๊ะกินข้าวตกน้ำมันแม่มิลา ช่วงตะกี้บ่เคยเห็นเนาะ เพิ่นก็สิหัวก็ตกหว่าง 2-3 เดือนที่ผ่านมา แม่มิลาก็ตั้งโต๊ะจุดธูป เข้าดีดีพี่น้อง คือเข้าดีแต่บ่นี่ เพราะว่าเป็น บ่รู้เป็นไม้หยังเนาะจ้ะเนาะ เป็นไม้ ว่านไม้มะค่าก็บ่แม่น เพราะว่าสมัยตะกี้ พ.ศ. 46 นี่ก็ โต๊ะอาหารมันจะมีหกชุด โอ้ หกเก้าอี้เนาะจ้ะเนาะ หกเก้าอี้ก็แสดงว่าอัน เป็นโต๊ะใหญ่ล่ะจ้ะ แต่กี้ก็บ่แพง เมื่อกี้มัน 6,000 6,500 ราคาเด้อพี่น้องเด้อ 6,500 บัดนี้มันมาตกน้ำมัน แม่มิลาก็จุดธูปอย่างเดียว บัดนี้ จุดธูปอย่างเดียว จุดธูปอยู่โต๊ะอาหารเนาะจ้ะเนาะ คุณแอนกรุงเทพฯสิรู้ดีดอก แม่จุดธูปได้เลขอะไร เพิ่นว่าเด้ ยามนั้น เอาตัวนี้ล่ะ เพิ่นว่า เอา เว้าหลายยายห่างพี่น้อง อันนี้คือลาวสตาร์เนาะจ้ะเนาะ แม่มิลาเว้าหลาย ลุ้นเบิ่งนะจ้ะเด้อ จะเอาฮานอยลงให้มื้อนี้ก็สิสายบ่ายพุ้นล่ะพี่น้อง ถ้าเอา แม่มิลายากเนาะพี่น้องเนาะ พี่น้องก็สิว่า แม่มิลายากหยัง ก็เข้าไปอ่านในคอมเมนต์เด้อจ้ะเด้อ อยู่ในคอมเมนต์อยู่ใต้คลิป อันหวยรัฐบาลของสูตรคำนวณ สูตรคำนวณก็เข้า 1551 เนาะพี่น้องเนาะ ของรัฐบาล พี่น้องคอมเมนต์ไว้หั่นว่าจะเลิกติดตามแล้วว่าซั่น ก็ไม่เป็นไรเด้อจ้ะเด้อ บ่ติดตามบ่เป็นหยัง แม่มิลาก็บ่ได้ซีเรียสดอก อันแล้วแต่เนาะจ้ะเนาะ แม่มิลาก็เฮ็ดมา 2-3 ปีละ ผู้ถืกก็ถืกจนว่าค้านเอา สำหรับฮานอยเนาะพี่น้องเนาะ ถืกดี เอา เว้าไปหลายมันก็ยายห่างคือว่าล่ะพี่น้อง ก็ยากก็อ่านไป อันคอมเมนต์ก็ตอบไว้หั่นล่ะ อยู่ในหวยรัฐบาลล่ะ พี่น้องก็เข้าไปชมเบิ่ง พี่น้องว่าสิบ่มาติดตามก็บ่เป็นหยังจ้ะ อัน คอมเมนต์ตอบไว้หั่นล่ะ ปัญหาทุกคนก็สิมีเนาะจ้ะเนาะ ในครอบครัวทุกคนล่ะ แต่ว่าบ่เว้าออกมาในจุดนี้ซื่อ ประมาณนี้จ้า รวยๆ ทุกวันนะจ้ะพี่น้อง คอมเมนต์มาเด้อจ้ะเด้อ ผู้ใดถืก โอ้ย ดีใจนำผู้ถืก 98 89 เนาะจ้ะเนาะ ของลาวสตาร์ ประมาณนี้ล่ะจ้า เว้าหลาย การฟังเนาะพี่น้องนะ เอาแต่ตัวเลขแข็งๆ แล้วพี่น้องมักหยังจะว่า ข้อยแม่มิลาจะมัก 76 นี่แหละ จะมักอยู่เด้นี่ 76 บางหันมันก็ออก มันจะออกตัวเก่านี่ล่ะ เอ้า ประมาณนี้จ้า รวยๆ ทุกวัน สวัสดีจ้า